สวัสดีครับ พบกับผมกับช่อง Supien IT นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรีเซ็ต notebook นะครับ หรือคอมพิวเตอร์ PC ทั่วไปนะครับ ก็ตอนแรกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ตอนแรกเราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วมาที่การปรับปรุงความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วมาที่การกู้คืนนะครับ แล้วมากดที่คำว่า Preset Reset เครื่องนี้แล้วกดเริ่มใช้งานนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะมาใช้อันที่2นะครับคำว่านำทุกอย่างออก แล้วกดถัดไปหลังจากนั้นก็รอนะครับ พอขึ้นหน้านี้แล้วกดด้านล่างนะครับ กดคำว่า Reset นะครับ เราก็รอจนกว่าเขาจะ Restart ตัวเองนะครับ พอมันอยู่ขั้นตอนนี้ก็รอให้มัน รีเซ็ตให้ครบ 100% นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ รอให้มันครบ 100% นะครับ ถ้ามันครบ 100% แล้วก็รอให้มันเข้าหน้าเดสก์ท็อปนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ